สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเป็น tatsumaki ก็ตอนนี้มี skill ครบแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มี ultimate ไม่เป็นไร เราลุยได้ เพราะว่า skill มีครบแล้ว4 skill step เดิม step เดิม สวัสดีครับ เอา fail สวัสดีจ้า สวัสดี เอา ยืนนิ่งทำไมจ้า ตรงนี้มันนัวอะไรกันวะเนี่ย ทอร์นาโด โคตรมั่วโห ไอพวกมี skill ultimate สวัสดีเบคอน นี่ ทุบ นี่ บินเข้าไปตุ่ม จับมันมาทุบ พายุ ตุ่ม ฉันคืออัลต้าฉัน tatsumaki จะต่อยฉันโอเคฉัน ultimate ว้าวฉันลองบ้างเด็ เฮ้ย ลองอะไร ลองอัดกำแพง เฮ้ยอัดกำแพงแล้วจะมาอัดเราอ๋ออี ตุ่ม เฮ้ยไม่ได้ตุ่ม นี่ ตุ่ม เอากระบอง เฮ้ย อย่ามาคึกแถวนี้ ย่า อะไรของแกเนี่ย นี่ ตุ่ม จับมาตุ่ม นี่ เฮ้ยทำไมสโลว์ เย้ ปุ๊บอ้าว เอาอย่ามาลาดเรา นี่ซ้ำ <laughs> ซ้ำอากาศ เฮ้ยใครปิวมา <laughs> ไม่มีอะไรทำ นี่ค่ายตัวเหลืองดีไหมเนี่ย ไอ้มงกุฎเฮ้ยไล่มงกุฎกันทุกคน <laughs> ไอ้มงกุฎเอานายอย่ามาไล่เรา ไล่มงกุฎดิ อะไรวะ เออตีมันตีมันสวยสวยสวย <laughs> เออ อ้าวแตกละ เฮ้ยอะไรเพื่อนอย่าเอาไอ้นี่อวตืดตืดใครเป็นไร ยืนกันทำไมเพื่อน <laughs> ไปละ พี่แค่ตนละ <laughs> ใครทักวะไงอยู่ไหนวะอิมคุงที่ KaiToon รอแล้วออกไปแล้ว ว่าจะจัดการ FC ซะหน่อยเดี๋ยวมันจะแตก เอ๊บ อ้าวไม่ใช่เด้ เอาช้ามันเถอะ เย้ อ้าว คนแตกเราต้องฆ่า ตุ่ม เย้ อ้าว อย่างนี้ไม่ให้ฉันฆ่า ตุ่ม เฮ้ย หิน เอาแอนิเมชันกระตุก ได้เวลานัว เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรนะ เราแค่โยนถังใส่เอา เฮ้ยจัดการมันไอ้ดาบเออ เอา เฮ้ยไม่รู้พวกใครใส่หมดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีมั่ว <laughs> ขัดคอมโบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยตุ่ม เฮ้ยตุ่ม ตุ่ม ตุ่มอ่าฮ่า โอเคเขาได้คิวไปแล้ว เป็นคนตุ่ม นี่เอา อย่า ไม่มีพวกใครทั้งนั้น ตุ่ม จับมาเอาจับไม่โดนใครเลย ทุบหิน อย่า ทุบนี่อ้าว ไม่มีทีมใครหรอกเพื่อน ตุ่ม เฮ้ยเบคอนไปกระแทกหน้าเบคอน เฮ้ย กาโล ultimate มาทำไม อาโล ultimate ตุ่มจัดการต่อเลยเพื่อน มันรู้งาน แต่ไม่ใช่พวกเดียวกันนะ เฮ้ยอยากซ้ำ ซ้ำอากาศก็ได้ โอเคพักการนัวไปเท่านี้เป็น 1-1 ลุย ตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตุ่ม 1 2 3ทุบ ทุบปล่อย ปุ่มโอ้ยกดช้าไป อย่าทำฉัน นี่ นี่ ทุบ ดึงกลับมา อย่า ปล่อย ปุ่ม ดึงกลับมา เอาหินทับ ทำไมมันตายง่ายยังวะ <laughs> ใช้ skill เพลิน อ้าว เริ่มมาก็โดนเคาน์เตอร์เลยอ่ะ เฮ้ยยืนนิ่งทำไม เสยแล้วก็ทุบปล่อย ต่อยซ้ำเข้าไป ตุ่มไม่โดนเอ้า อะไรวะ กำลังสู้มันๆเลยเพื่อนเอ้าจมดินไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว please มีการมาเดี่ยวอ่ะ
2,000 years later.
โอเค อะไรวะเนี่ย ฉันต้องมารอแก อ้าวโซนิกอย่างนี้ มีแววละนะมีแวว เราก็ต้องสแปมด้วยเหรออะ โอ้โหสู้นานแน่เลยเอ้าโดนอีก โอ้ กิวมันโกงกว่า skill มา หลบได้ เฮ้ยเฮ้ย ดึงมาเลย ปล่อย skill ไป ซ้ำ ตุ่ม เฮ้ยเอา fail เลย เฮ้ยผิดแล้วนายอ่ะ ทุบ ทุบ skill เบา เฮ้ยเฮ้ยมันผิดแล้วนะ <laughs> skill โซนิกมันก็อย่างนั้นแหละใช้ยากนิดนึง ดึงมาเฮ้ย skill หนึ่งเราก็มีประโยชน์อยู่นี่หว่า ซ้ำ โอเคเดี๋ยวเราต้องใช้ skill หนึ่ง ดึงมันมา นายหนีเราก็หนีนะ เฮ้ยเข้ามาอย่างนี้ ดึงกลับมาตุ่มปล่อยไป เฮ้ยทุบหินได้เลยไหมไม่ได้ นี่ นี่ เฮ้ยเอ้าเฟลเลย อะไรค้างแมป เดี๋ยวรอดึงมันมาครับ เอ้าไม่ได้ ดึงมันมาปล่อยไปเอาหินพับได้ไหมเอ้ามันหลบ อ๋อเหมือนจะแดนหลบจากพายุได้อะ ตุ่ม รอมันเตะมาครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ทุบ เสยขึ้นดึงตบปล่อยไป เกม โอเคครับก็ไว้เท่านี้นะกับตัว tatsumaki เดี๋ยวไว้รอมันมี skill ultimate ก่อน แบบว่ารอมัน skill ครบเลยอะ่ะเดี๋ยวกลับมาทำอีกรอบนะครับ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ tatsumaki ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน จุ๊บจุ๊บ